สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผู้สาวขาเลาะสวีเดนจ้า โอ้ย แอลกอฮอล์ฟรีนะจ้า มื้อนี้น้องเหมียวหยุดจ้า แนวกินเที่ยงมื้อนี้กะลวกบักหอยแครงเนาะค่ะเดี๋ยวไปงมมาเมื่อวานนี้ แล้วก็นอน 2 ชั่วโมงจ้า นอนเซาเมื่อย ตื่นขึ้นมาก็เลยโอ้ย อยากกินก้อยกุ้งแหมจ้า น้องเหมียวก็เลยย่างลงมาทะเลท่าน้ำใกล้ๆบ้านจ้า แนวมันมาส่อนกุ้งเนาะค่ะ นี่แนวส่อนกุ้งของน้องเหมียวนี่ แล้วก็นี่จ้าแนวใส่กุ้งของเด้อ น้องเหมียวมีของมาจากเมืองไทยเด้อจ้า เพีย พกมานำได้นี่ตั้งแต่หลายปีแล้วจ้า ตอนน้องเหมียวกลับบ้านเนาะ มื้อนี้ลมแฮงจักหน่อยเด้อจ้า แล้วก็ อากาศดีไหมค่ะ 28 องศาจ้า มื้อนี้แดดแฮงแฮง เบิ่งโลดนี่ น้องเหมียวแหลมาเหรอ แล้วก็เสียงเรือดังจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่น ขี่เรือแหมค่ะ คนเพิ่นเอาเรือออกไปเกาะข้างนอกหลายๆจ้า เอาเป็นว่า เดี๋ยวน้องเหมียวสิส่อนกุ้งให้เบิ่งเด้อค่ะ คือหม่องที่น้องเหมียวส่อนนี่ท่าบ้านนี่ก็ ย่างก็ต้องระวังเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นดงบักอันหอยนางรมนำแหมจ้า หอยนางรมก็หลายหลายเนาะค่ะ ก็คือจั่งว่าล่ะค่ะ น้องเหมียวได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วว่าหอยนางรมช่วงหน้าร้อนนี่พยาธิจะหลายเนาะจ้า พวกพยาธิพวกปรสิตจะหลาย ก็ ฝากสุผู้สุคนกินแบบระมัดระวังเด้อค่ะ ให้กินสุกดีที่สุดค่ะ หอยนางรมหน้าร้อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ คนไทยเฮานี่ก็สิมัก ตกปูเนาะค่ะ ตกปู ปูหิน ปูทะเลในสวีเดนนี่แหละค่ะ ก็อยากฝากแหน่จักหน่อยหนึ่งก็คือว่าเอาไปแต่พอกินเจ้าของเด้อค่ะ อย่าเอาไปหลายคักหลาย แล้วก็อย่าเอาไป อ้างฝรั่ง อย่าตกให้เพิ่นเห็นว่า คันสมมุติว่าเฮาสิเอา อันกลับจัก 20-30 โตจั่งซี้ก็อย่าให้เพิ่นเห็นค่ะ อย่าไปอ้างเพิ่น เพราะว่าฝรั่งสวีเดนเด้อค่ะ เพิ่น รักษาธรรมชาติค่ะ คันเฮาสิเอาไปอยู่ไปกินอีหลีก็ทางที่ดี อย่าให้เพิ่นเห็นเนาะค่ะ ไปหาตกนำฝั่งหม่องใดก็ได้ค่ะ ที่บ่มีคนมาเล่นน้ำแหมจ้า ก็อยู่แต่เจ้าของตกเอาอีปูจั่งซี้ ปูทะเลอยู่ไสก็มีจ้า เพราะว่าเขาอาศัยอยู่ในเกาะสาหร่ายแหมค่ะ อยู่ไสก็มีค่ะ บ่จำเป็นว่าบอกหม่องตกปูแหน่จั่งซี้ บ่จำเป็นเลยค่ะ เพราะว่าปูทะเลหลายอีหลีเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไปส่อนกุ้งนำเหมียวเด้อจ้า แล้วก็ มื้อแลงเหมียวสิเอาไปก้อย เดี๋ยวสิก้อยสู่เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> ไปกินไปแซ่บนำกันเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า แล้วก็น้องเหมียวขอขอบคุณ หลายๆท่านเนาะค่ะ ที่แวะเข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์ให้เนาะค่ะ บางท่านอาจสิบ่ถูกใจกะกดไม่ชอบเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างน้อยๆท่านก็ได้แวะเข้ามาเบิ่งล่ะค่ะ ไปก่อนเด้อจ้า สิฟ้าวไปส่อนกุ้งก่อน